โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Pokemon tcg Pocket กันอีกครั้งนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้ครับ ผมก็จะมาอัปเดตกิจกรรมต่อไปที่กำลังจะเข้าเกม Pokemon tcg ให้กับเพื่อนๆกันอย่างเช่นเคยนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับสำหรับตอนนี้นะครับกิจกรรมในเกมเอาจริงๆก็ถือว่าเยอะนะ เพราะตอนนี้นะครับมีทั้งกิจกรรม Black Friday ที่เริ่มเมื่อศุกร์ที่แล้วนะครับวันที่ ยี่สิบสอง แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเดินทางมาประมาณครึ่งทางแล้วนะ ก่อนที่กิจกรรมจะหมดนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะได้ทองเก็บไว้นะครับ ก็อย่าลืมไปจัดนะ เพราะบอกเลยว่าแพ็คเนี่ยราคาพิเศษมาก ถูกกว่าเติมแพ็คปกติพอสมควรเลยนะครับ กับอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่กำลังใกล้หมดแล้ว ใครที่ยังมี deck ไฟไม่ครบ ผมบอกเลยว่าช่วงนี้เนี่ยเพื่อนๆควรจะขยัน login แล้วเข้ามาเก็บการ์ดกันหน่อยนะ นั่นก็คือกิจกรรมไฟโปเกมอน Mass Outbreak Event นะครับ จะเป็นกิจกรรมที่ช่วยให้เราสามารถเก็บการ์ดโปเกมอนธาตุไฟได้ง่ายมากขึ้นกว่าเดิมนะ อ๋อใช่แล้วก็กิจกรรมนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มี gardy อี เอ็กซ์ ตัวนี้นะครับใบนี้เพื่อนๆอย่าลืมไปปลดแฟร์พิเศษด้วย เพราะว่ามันจะเปิดให้เราสามารถแลกได้เนี่ยถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด หรือว่าวันพรุ่งนี้นะครับ เอ้ยพรุ่งนี้หมดแล้วหรอถือว่าเร็วมากเลยนะ ก็สำหรับกิจกรรมนี้นะครับมันจะหมดในวันที่ไม่ใช่ ยี่สิบเจ็ด พอออกมาดูเนี่ยมันคือวันที่ ยี่สิบแปด เพื่อนๆ ตอนประมาณบ่ายโมงนะครับ เออ ยี่สิบแปด บ่ายโมง เพราะฉะนั้นเหลืออีก สอง วันครับ ใครที่ deck ไฟยังไม่เสร็จนะครับ ก็รีบเข้ามาขยัน login เก็บการ์ดฟรีกันเพิ่มหน่อยนะ เพราะอย่างที่ผมได้มี spoil ไปแล้วนะครับ ว่ากิจกรรมต่อไปที่จะมาในวันศุกร์ ที่ ยี่สิบเก้า ที่จะถึงนี้นะครับ นั่นก็คือกิจกรรมแจกการ์ด promo แพ็คที่ สอง นะครับ ชื่อว่า ฟูชิกิบานะ Drop Event นะครับ อันนี้ผมเรียกชื่อญี่ปุ่นนะ แต่ถ้าชื่ออังกฤษเนี่ยมันจะเรียกว่า venasaur นะครับ ก็สำหรับกิจกรรมนี้นะครับ มันจะคล้ายๆกับกิจกรรมลาปาสที่มีไปก่อนหน้าเลย จะเป็นกิจกรรมที่เราจะต้องทำการต่อสู้กับบอทนะครับ ตามระดับความยากแต่ละระดับมันก็จะมีโอกาสที่จะตกซอง promo เนี่ยแตกต่างกันนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการ์ด promo ที่อยู่ในเซตที่ สอง กันก่อนดีกว่า ว่ามีโปเกมอนตัวไหนบ้างนะครับสำหรับการ์ด promo ที่แจกรอบนี้นะครับ ก็จะมี ห้า ใบเหมือนเดิม โดยใบพิเศษที่สุดเนี่ยแน่นอนก็จะเป็นบานะตัวนี้เพื่อนๆ บอกเลยว่า art โคตรสวยนะ เสียอย่างเดียวความสามารถมันเหมือนกับบานะปกติไม่มีอะไรพิเศษเลยนะ พอถ้าดูนะครับเลือด หนึ่งร้อยหกสิบ แล้วก็ skill โจมตีมีแค่อย่างเดียว Mega Drain จะใช้จี้พืช สอง ใบนะครับ กับจี้อะไรก็ได้อีก สอง ใบ สามารถโจมตีได้ แปดสิบ หน่วย พร้อมกับฟื้นฟูเลือดตัวเองได้ สามสิบ หน่วยนะครับ ถามว่ามีโอกาสได้ใช้ไหมใบนี้ ส่วนตัวผมมองว่าน่าจะยากนะ แต่ถ้าสายสะสมเนี่ยน่าจะชอบกันแน่นอนนะครับ เพราะว่า art เนี่ยโคตรสวยเพื่อนๆ แล้วก็ผมเนี่ย <laughs> พูดทุกคลิปนะ คือต้องบอกว่าผมชอบมากเพื่อนๆ ผมจะพยายามเก็บการ์ดใบนี้ให้เยอะที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวถ้ากิจกรรมมันเข้าบอกเลยว่าผมฟาร์มรัวๆแน่นอน ส่วนใบที่สองครับก็จะเป็นกบนินจานะครับสำหรับกบนินจาตัวนี้ก็จะเหมือนกับบานะเลย คือจะเป็น art ใหม่เฉยๆ แต่ว่าความสามารถเนี่ยก็คงเดิมนะ ก็ใครที่ขาดกบนินจาอยากจะได้การ์ดไปเล่นเนี่ย กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ช่วยให้เพื่อนๆ สามารถเข้าถึงการ์ดได้ง่ายมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ต่อมาครับตัวที่สามครับ ตัวนี้เนี่ยมีความสามารถใหม่แล้วเพื่อนๆ นั่นก็คือการ์ด Ghost ร่างสองนะครับ โดยความสามารถของ Ghost ตัวนี้นะครับ จะเป็นท่า Surprise Attack จะใช้จี้พลังจิตหนึ่งเม็ดนะครับ ซึ่งท่านี้เนี่ยต้องบอกว่าแรงนะ เพราะว่าใช้จี้เม็ดเดียวโจมตีได้ถึง ห้าสิบ หน่วยเลย แต่มันก็ต้องแลกมากับการเสี่ยงดวงด้วยเพื่อนๆ เพราะเราจะต้องทำการทอยเหรียญนะครับ ถ้าออกหัวก็ได้ damage ห้าสิบ แต่ถ้าออกก้อยก็คือ damage เป็นศูนย์นะครับ แล้วก็ใบถัดมาใบที่สี่นะครับก็จะเป็น Evoke นะครับสำหรับ Evoke ใบนี้ความสามารถเนี่ยมันก็เหมือน Evoke ตัวเก่าเหมือนกันเพื่อนๆ เปลี่ยนแค่ art เท่านั้นนะ แล้วก็สุดท้ายครับจะเป็นน้องปูลินนะครับสำหรับน้องปูลิน ใครที่เล่น deck ปูลินอยู่ ผมว่าปูลินตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่า skill ของน้องแม้จะไม่มี damage แต่มันช่วยยื้อเกมได้ดีมากๆนะครับ เพราะเราจะใช้จี้ธาตุอะไรก็ได้หนึ่งเม็ดปูลินจะสามารถร้องเพลงได้นะครับ แล้วก็ทำให้ศัตรูติดสถานะหลับนะครับ ซึ่งถ้าศัตรูทอยไม่ออกหัวเนี่ยก็บอกเลยว่าปวดหัวแน่นอน ในส่วนของเปอร์เซ็นต์การ drop ซองนะครับ จะเหมือนกับอีเวนต์ของลาปาสเลย ถ้าเราสู้ระดับง่ายสุด Beginner นะครับ โอกาส drop ซอง promo จะอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ระดับ Intermediate ขึ้นมาเป็น หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ส่วน Advanced แปดสิบเปอร์เซ็นต์และสุดท้ายระดับ Expert โอกาส drop จะเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์หรือการันตี drop ทุกครั้งแน่นอน ถ้าเพื่อนๆจบได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของโอกาส drop การ์ดแต่ละใบนะครับ เว็บนี้เนี่ยมันมีบอกด้วยเพื่อนๆ นี่เลยครับ บานะเนี่ยโอ้โห น้อยมากนะ สิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์เท่านั้นครับ ส่วนกบนินจา สิบห้าจุดแปดสอง นะครับ ส่วนอีก สาม ใบที่เหลือนะครับ Ghost Evoke แล้วก็ปูลิน โอกาสได้จะอยู่ที่ใบละ ยี่สิบสามจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ครับ และในส่วนของ deck ที่ bot จะใช้นะครับ เอาจริงมันก็จะเหมือนกับลาปาเลยเพื่อนๆ deck ระดับง่ายเนี่ย มันก็จะใส่แต่การ์ดโปเกมอนมานะครับ การ support เนี่ยมันจะไม่ค่อยมี แล้วก็พอมา deck ระดับสูงขึ้น deck ของ bot มันก็จะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นนะครับ แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ถ้ามันไม่ใช่ อันสุดท้ายระดับยากสุดเนี่ยเพื่อนๆ มันจะไม่ใช่ deck meta นะครับ และแน่นอนระดับ Expert ในรอบนี้ก็จะเป็น deck นี้เลยครับ จะเป็น deck บานะมา combo กับตัวดอกไม้นะครับ ที่สามารถช่วยเร่งแปะจี้ได้นะครับ อีกทั้ง bot เนี่ยมันยังใส่การูล่ามาช่วยตั้งในช่วงต้นเกมอีกด้วยนะ ซึ่งถ้าดูจาก setup นี้นะ ผมมองว่าเอาจริงเซตนี้เนี่ยเราอาจจะรับมือได้ง่ายกว่า deck ลาปาสอีกนะครับ เพราะว่าทั้งบานะแล้วก็ไอตัวดอกไม้เนี่ยมันแพ้ไฟทั้งคู่เลยนะ แล้วประเด็นคือ deck ไฟตอนนี้เนี่ยบอกเลยว่าโคตรแรง อีกทั้งเป็น deck เร็วด้วยนะครับ เผลอๆศัตรูอาจจะตั้งรับไม่ทันเลยด้วยซ้ำนะครับ อ่ะโอเคครับก็สำหรับข้อมูล deck ก็จะประมาณนี้นะแล้วก็ในส่วนของ drop นะครับก็นี่เลยเอาจริงคือของ drop เนี่ยมันเหมือนเดิมนะมันจะมีของรางวัลในส่วนของเคลียร์ครั้งแรกกับของรางวัล drop หลังจากที่เราเคลียร์ได้นะครับอ๋อใช่แล้วก็ติดนิดนึงเพื่อนๆอันเนี้ยผมไม่มั่นใจว่าเขาใส่ผิดหรือเปล่านะไม่รู้ว่าเว็บเขาใส่ผิดหรือเปล่าคือระดับแรกสุดใช่ป่ะ beginner intermediate นะครับมันก็จะ drop ซอง promo ซีรีส์สองนะแต่ระดับ advanced เนี่ยเพื่อนๆพอลองมาดูของ drop นะครับมันเป็น drop ซีรีส์หนึ่งอะตรงเนี้ยผมไม่มั่นใจว่าเว็บเขาใส่ผิดหรือเปล่านะแต่พอมาดูเป็นขั้นสุดท้ายนะครับมันก็กลับมาเป็นซีรีส์สองอีกครั้งหนึ่งนะอาจจะต้องรอดูอัปเดตวันศุกร์อีกทีหนึ่งนะครับซึ่งถ้ามัน drop promo ซีรีส์หนึ่งจริงผมบอกเลยว่าอันนี้เป็นอะไรที่ดีนะเพราะผมเชื่อว่าผู้เล่นหลายคนเนี่ยเก็บการ์ดในซีรีส์หนึ่งไม่ทันนะครับแล้วบางคนก็อยากจะได้การ์ดพวก mankey กับลาปาร์ อี เอ็กซ์ ไปใช้นะครับเพราะความสามารถมันไม่เหมือนกับการ์ดที่เราหาได้ตอนนี้นะมันก็จะช่วยเพิ่มโอกาสให้ผู้เล่นที่มาเล่นใหม่นะครับไม่ทันอีเวนต์สามารถกลับไปเก็บการ์ดเก่าๆได้นะครับแต่ตรงนี้ผมย้ำอีกทีนะว่าไม่ชัวร์ว่ามันจะเป็น drop ซีรีส์หนึ่งจริงหรือเปล่านะครับตรงนี้เพื่อนๆต้องลองไปเช็คกันอีกทีตอนที่มันอัปเดตเข้าเกมนะอ่ะโอเคครับก็สำหรับอัปเดตวันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะแล้วก็สุดท้ายเดี๋ยวส่องอีเวนต์ต่อไปให้ดูอีกนิดนึงแล้วกันก็ในวันที่หกนะครับอีกอาทิตย์หนึ่งถัดไปใช่เพราะตัวเกมเนี่ยมันอัปเดตวันศุกร์ตลอดอยู่แล้วนะครับก็จะเป็นอีเวนต์ Wonder Pick นะครับของดาเนกกับคอยนะแล้วก็ถัดมาอีกสามวันวันที่เก้าหรือว่าวันจันทร์นะครับจะมีอีเวนต์ พี วี พี อีเวนต์ที่สองนะครับที่แจกเหรียญตาเอาไว้สะสมเท่ๆได้นะแล้วก็ทีเด็ดเนี่ยก็คือนี่เลยเพื่อนๆ mini set A หนึ่ง เอ นะครับจะเริ่มในอีกประมาณยี่สิบวันหรือว่าวันที่สิบเจ็ดธันวานะก็จะเป็นการ drop การ์ดเสริมนะครับของเซต A หนึ่ง ที่เรากำลังเล่นอยู่ตอนนี้นะซึ่งการ์ดเสริมเนี่ยยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะมากี่ใบแต่ผมมองว่ามันอาจจะมาเยอะอยู่นะเพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับถ้าเพื่อนๆได้ deck ที่พอใจอยู่แล้วเนี่ยผมก็แนะนำว่าให้เพื่อนๆเปิดรายวันแค่ซองฟรีแล้วเก็บนาฬิกาทรายไว้ครับเก็บเอาไว้ไว้เปิดแพ็คเสริมที่จะมาในอีกประมาณยี่สิบวันนะอ่ะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมก็เอาไว้เท่านี้เลยกันก็สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดข่าวสารอัปเดตเกม Pokemon tcg Pocket นะครับยังไงผมก็ฝากช่องของผมไว้ด้วยนะกดติดตามกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากครับแล้วเจอกันสวัสดีครับบ๊ายบาย
ただ風に揺られて何も考えずに、ただ雲を眺めて過ごすのもいいよね。誰しも何かしら使命を抱えてる。ただ。